กฎข้อที่สอง คือเลือกมีลูกอ่านี่มีลูกกฎมีลูก สำคัญมาก ลูกคือเจ้ากรรมนายเวรของเราบางคนมีลูก เครียดไปเลยบางคนมีลูกเละบางคนก็ลูกดีไปเลยมันก็จะมีของมัน และเราจะมีแบบไหน ซึ่งเว็บซึ่ง Pojacademy เรามีเว็บไซต์ชินเดนร้อยแปดหรือเว็บไซต์ Pojacademy ก็ได้คุณไปค้นหาว่าคุณจะมีลูกแบบไหนจะมีเมื่อไหร่ มันจะเข้าสู่ว่า เมื่อคุณสร้างครอบครัวเสร็จแล้วรู้อาชีพโมเดลของครอบครัวแล้ว คนที่จะรับทายาทนี่สำคัญก็คือลูกเพราะฉะนั้นกำหนดการมีลูกเนี่ยเราจะต้องกำหนดอะไรเป็นหลัก หนึ่งโมเดลต้องสัมพันธ์กับพ่อแม่ก็ล่ะหนึ่งโมเดลต้องสัมพันธ์กับพ่อแม่นะ มิติเวลาต้องสัมพันธ์ด้วยมิติมิติเวลาต้องสัมพันธ์กับพ่อแม่ด้วยสองอันเนี่ยสำคัญมากเราจึงจะได้ลูกมาเสริม ทำให้เราดี นี่คือหลักของการกฎข้อที่สองในการเปลี่ยน ให้คนเป็นคนดีให้คนรวยหรือจนก็คือมีลูก บางคนมีลูกเกิดมาโอ้โหภูมิใจบางคนมีลูกเป็นโรคประสาทบางคนมีลูกเกิดมามีเรื่องมีราวเจอเคสนี้เยอะ ซึ่งเรามีให้เลือกเยอะ ในตัวนี้แล้วเราจะเลือกแบบไหนบางคนอยากมีลูกจริงวิกฤตเกิดจากการมีลูกเนี่ยเยอะนะ เกิดมาเอาพ่อแม่ลำบากไปเลยเกิดมาพ่อแม่ต้องเลิกกันเกิดมาพ่อแม่ต้องติดคุกเกิดมาพ่อแม่ต้องป่วยมันก็จะมีหลักของมันอยู่นี้นี่คือลักษณะของ ข้อที่สามข้อที่สองส่วน